ครับทุกท่านไทยอุดรมาแล้วเด้อ
ให้ไปทายเบิดมันละก็ให้ทายผู้เฒ่าตะก่อนแน่
นี่
จะอะไรหลาย
อันนี้แม่ทำอะไรครับนี่
ข้าวต้มผัดค่ะ
ข้าวต้มผัดจ้า
ข้าวต้มผัด
จ้า ข้าวต้มผัด
เราต้องเอาไปผัดกับอันกะทิป่ะแม่
จ้าใส่กะทิผัดมาแล้วจ้า
ผัดแล้ว
อันนี้ผัดมาแล้ว
จ้าผัดมาแล้วใส่น้ำตาลใส่บักพร้าว
อันนี้แม่เพิ่นกำลัง
จ้า
จ้า
ทั้งคุณเพิ่นไปเก่ง
จ้า
อันนี้ก็
นี่แม่กำลังเรียงเด้อ
สัมภาษณ์เป็นมีปากอยู่เพิ่นสิถามอะไรก็ตอบไปเนาะเพิ่นถามมันละ
แม่น
เนี่ย
ถามมาเลย
ถามมาแม่สิของ
เออ
เออ
เอาแบบนี้
จะไปเฮ็ดก้อนยายหมอนมันตัว
เอา
ยายหมอนสิเป็นบ่แนว ยายหมอนแล้วสิเฮ็ดเป็นบ่ เพราะว่ายายหมอนแล้วเฮ็ดรุดแม่ตะนี่
เอาแบบนี้ อันนี้แม่ห่อแล้วเป็นป่ะเนี่ยห่อแล้วเรียงแล้วเป็นนึ่งป่ะแม่
จ้า จ้าแล้วก็ไปนึ่ง
นี่ อ่ะ วงนี้เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูอีกวงนึง
จ้า
มีสองวงใหญ่ สวัสดีครับ อันนี้
อันนี้คือการห่อ
ข้าวต้มผัดใช่ไหมแม่
ข้าวต้มผัดจ้า
อันนี้ผัดมาเรียบร้อยแล้วมันบ่
จ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อีกสักครู่อีกนานๆได้กิน
อีกนานๆรีบโดนๆอีกโดนโดนเติมเนาะ
จ้าอีกโดนๆได้กิน จ้า
อันนี้กำลังห่อนะแม่หอยบ้างแค่กันนะ
หอยเบิ้งจากกันได้เป็นตัวอย่าง
ครับ
มาเอาก่อนมาเอาก่อน
อย่ามือสั่นไหมล่ะ
สั่นเนี่ยอยู่ละเนาะ
เดี๋ยวไปเรียนก่อน
ครับ
เดี๋ยวก็ได้กิน
ครับอันนี้แม่กำลังห่อเด้อนี
ข้าว่ต้มวันนี้นึ่งไม่
ครับ
นานหรอก ยายหมอนจ้าว่าสิไปห่อก็บอกเพื่อนมาเบิ่งวิธีตัดไป
นึ่งนานไหมแม่
ตาเสียจ้า
เบิ่งที่ตัดตองท่านเขาว่าเริ่มต้น
อ๋อ ก่อนที่จะมาห่อต้องมีขั้นตอนการทำใบตองก่อนเนาะ
เฮ็ดใบตอง
จ้า
ไป
เนี่ยตัดใบตองนี่ตัดใบตอง
ก่อนอันนี้ขั้นตอนที่
งั้นเราไปดูใบตองก่อน
จ้า
จ้า เอาเด้อแบบนี้
ยายหวานตองน้องเหี่ยวเราเลยบ่เห็นตอนเราไปตัดตอง
ป้าดสิพาไปตัดตองพ่อม มันสิบ่แดดเป็นหยังเตี๋ย
แดดเราตากไว้ด้วยมันกู้เขาก็
มาแล้วครับอันนี้สาวสวยของเราก็แม่เฮ็ดหยังเนี่ย
ตัดตองจ้า
ตัดตอง
ตัดตอง
ตัดใบตองอ่ะเนาะ
ตัดใบตองห่อข้าวต้มผัดจ้า
ครับห่อข้าวต้มผัดอันนี้คือตัดเรียบร้อย
จ้า การตัดใบตอง
ตัดใบตองตัดเป็นรูปวงกลมอ่ะแม่
จ้า
อันนี้ตัดเป็นรูปวงกลมเด้อ
ตัดแล้วก็เช็ดให้สะอาด
เอาไปแผนกเช็ดบาบันเนี่ย
อันนี้จะทำความสะอาด
ใส่ละ ใส่แผนกเช็ด มา
อันนี้นี่แผนกเช็ดนี่แผนกเช็ด
แม่สวัสดีครับ
จ้า เช็ดทำความสะอาดจ้า
หลังจากตัดใบตองแล้วเด้อ
เช็ดใบตองจ้า
เราก็จะเช็ดแล้วทีนี้เนี่ย
จ้าเช็ดใบตองห่อข้าวต้มจ้าเช็ดใบตองเช็ดใบตองจ้าเช็ดใบตองห่อข้าวต้ม
เช็ดใบตองห่อข้าวต้ม มันระบุว่าแม่มันต้องใส่ผ้าสีไหนจังแซ่บ
จ้า
อยู่วัดได้ใส่สีเหลืองอยู่วัดต้องเอาสีเหลืองมาสิ
ว่าเรียกสีจ้าเฮ็ดอยู่บ้านไม่ใช่ผ่าหลวงพ่อจ้า
อ๋ออยู่วัดต้องใส่สีเหลืองเนาะ
จ้า
โอ้
คันอยู่บ้านใส่ผ้าขม่าค่ะ
คันยุทธมากใส่ผ้าขาวม้า ของผู้ใดผ้าขาวม้านะ
ของพ่อบ้าน
ของพ่อบ้าน
เว้าเด้อเว้า
โอ้ยคือดีแซ่บครั้งเนาะ
ใช่ของพ่อบ้านไม่ค่อยนัวค่ะอยู่บ้านน่ะ
อันนี้คือใบตองเด้อใบตองที่ตัดเรียบร้อยต้องมาเช็ดทำความสะอาดก่อนครับ
จ้าตอนที่ทำความสะอาดแล้วจ้า
นี่ หลังจากที่ทำความสะอาด
เอาหน้าเพื่อไม้เนี่ย
เอาแผนกกล้วยแต่บานเนี่ย
โอ้ยจับอะไรก็เปิด
กล้วยกับตัดแม่ละชิ้นตัดแล้วเรียบร้อย
ที่ ปาดเรียบร้อยแล้ว
จ้าปาดแล้วความ
นี่
โอ้ย
อันนี้แม่ก็
ตักข้าว
หมอ บางแง่นะแม่เนาะ
จ้า
พูดนะ
เปิด
อันนั้นคือว่าเอาผู้คนค้นเข่าเนี่ย
ผู้คนเก่ากับคนมาแล้วนะจ้าผู้นั้นเป็นผู้พัด
เอา
ผู้นั้นเป็นผู้พัด
อ๋อแม่แล้วเป็นผู้พัดป่ะ
จ้า
โอ้อันแม่มาตักเนี่ยแม่ซูมมือเปลือกมันบ่อยู่หน้ากล้องมาดิ
เป็นผู้สูงอายุเราก็เลยตัด
โอ้โหบัดเดี๋ยวครับครับ
จ้าผู้นั้นอ้อๆประมาณเฒ่าย้ายเฒ่าแล้วเริ่มผู้ตัก
เลยเสียสละ
นี่ยังละ
ตักไง
เอาแม่มือแรงแม่ก็มา
อันนี้ก็กำลังห่อเนาะใส่ซึ้งอยู่เด้อน่ะ ใส่ซึ้งแล้วไปนึ่งประมาณกี่นาทีแม่
จากกี่นาทีขึ้นไป
ครึ่งชั่วโมงเหรอ
30 สักชั่วโมงชั่วโมงก็สุกแล้วค่ะ
ครึ่งชั่วโมงซะเนาะ
เพราะว่าข้าวที่เรามาทำมันสุกแล้วนี่
ครึ่งชั่วโมง
อ๋อข้าวที่เรามาทำมันสุกแล้วเพียงแต่ว่าเราไปนึ่ง
นึ่งให้กล้วยมันสุกมันหวาน แล้วก็ใบตองมันจะสุกถ้าใบตองไม่สุกมันกินไม่ได้
ครับ ครับ
เออ ยินฉายินฉา
กล้วยมันงอมแล้วมันก็สุกตัวไปเลยว่า
เอาน้ำงอมขันกินบ่พอ บ่หนึ่งมันบ่แซ่บเด้อ
แมนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการนึ่งเด้อตอนนี้แม่ปิดคลิปให้หน่อยเร็ว
จ้า
จ้าขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อตอนนี้เพิ่นกำลังทำข้าวต้มกันเดี๋ยวเราไปดู ต่อไปว่าวิธีการนึ่งจะนึ่งยังไงเด้อไปแล้วบ๊ายบาย